คำสาปจากแม่มด เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองอดัม มลรัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องปรากฏการณ์หลอน ผู้คนทั่วทุกสารทิศพากันหลั่งไหลเข้ามาชม รวมไปถึงประธานาธิบดีด้วย ซึ่งก็ไม่เคยผิดหวัง ทุกคนได้เห็นกันทั่วหน้า ว่ากันว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากหญิงชราชื่อเคทแบท ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของครอบครัวเบล เธอเจ็บแค้นมาก เมื่อครอบครัวนี้โกงเธอในการซื้อขายที่ดิน ดังนั้นก่อนตาย เธอได้สาปแช่งครอบครัวนี้ และบอกว่าจะคอยเป็นผีมาหลอกหลอนครอบครัวเบล และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครอบครัวเบลต้องประสบเคราะห์กรรมต่างๆนานา จากผีที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นการที่ข้าวของแตกกระจาย การโดนเข็มทิ่มตามร่างกาย การกลั่นแกล้ง โดยการดึงผ้าคลุมจากเตียง การทุบตี แถมมีเสียงหัวเราะสยองแกล้งแบบสะใจ การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาด หรือแม้กระทั่งตอนที่สมาชิกในครอบครัวตาย ผีตนนี้ยังไม่วายที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ หัวเราะร้องเพลงอย่างเริงร่า และดังยาวนาน จนผู้ร่วมพิธีศพคนสุดท้ายออกจากงานฝังศพ แม้ทุกวันนี้ครอบครัวเบลจะหมดรุ่นไปแล้วเกือบสองร้อยปีก็ตาม แต่ทุกวันนี้วิญญาณยังปรากฏตัวอยู่ เนื่องจากมีผู้พบเห็นปรากฏการณ์แปลกๆภายในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นสมบัติของครอบครัวเบลอีกด้วย